นี่ข้าอยู่ที่ไหนกันนี่ เฮ้ยเดี๋ยวลืมเปิดเพลง โอ้งานงอกแล้วแป๊กเอาไม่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  <laughs> เออ นี่ข้าอยู่ที่ไหนกันนี่ โลกนี้มันได้เปลี่ยนแปลงมาเยอะแล้ว จนข้าไม่รู้จักเลย จำได้ว่าข้ายังทำกระท่อมเล็กๆอยู่บ้านอยู่เลยไอเนี่ย professor ลิ้นวัน Professor Hemlock สวัสดีครับหวัดดี ปิดเพลงก่อนนะครับ วันนี้คุณ มีอะไรช่วยไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นฉันต้องถาม เออว่ะ วันนี้พี่มีอะไรให้ผมช่วย ไม่ใช่ หมายถึง คุณจะช่วยผมได้ไหม ได้ มีอะไรล่ะ ผมอยากเข้าเซิร์ฟอะครับ กดเลยแล้วกันนะฮะ เออ อ่านอังกฤษก็ออกเนี่ย ออกนิดเดียว <laughs> โอเค มา เราไปกันต่อเลยนะครับ เราเกิดมา นี่มันที่ไหนเนี่ย <gasps> My name is Professor Hemlock People call me เรียกฉันว่าโปเกมอน <laughs> Professor Welcome to เดี๋ยวโอ้ย <laughs> ชาชาสิ เออ ผมอ่านจากตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ โอเค I have the 3ให้เราเลือกนะครับ ก็คือเขามีโปเกมอนอยู่ 3 ตัวให้เราเลือก โอเค อ่ะ Click on Pokemon your choice โอ้ โห เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ นี่ผมไม่ได้ใช้ mod นะเนี่ย จริงๆ โอ้ เลือกตัวไหนดีอะโอ้โห แม่ นีบานี่เป็นคนรักสงบนะเนี่ย โอ้โห อยากได้ทั้ง3ตัวเลย <laughs> วิ่ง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 ได้เวลาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ โอ้โห เอาตัวไหนดีแน่ ก็น่าแบบน่าสนใจทุกตัวเลยอันนะ แต่เราลองมาคิดในชีวิตประจำวันนะครับว่า ถ้าสมมุติเรามี ตัวเขียวเนี่ย เราก็จะสามารถช่วยลดโลกร้อนได้ แต่ถ้าเราแบบโลกมันหนาวเกินไปแล้วก็เอาตัวนี้เผาเลย มันก็ดีไปอีกแบบนึง แต่ผมเป็นพวกกินน้ำบ่อยไง เอาตัวนี้แล้วกัน <laughs> มันเกี่ยวไหมเนี่ย โอเค เลือกได้ดี ให้เราไปหา partner โอเค เราเข้าสู่โลกแห่งโปเกมอนแล้ว มาอ่านกันดีกว่า โอ้ แม่ โอ้ ทำไมตัวใหญ่ๆ แม่ FC FC ครับโอ้ FC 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 กรีดกรีด <laughs> โอ้ ผมรู้สึกว่าผมเริ่มมันยาวขึ้นทุกทีนะครับ มีการ battle โอ้ นี่คือโปเกบอลสินะ โอ้ เราเอากลับมายังไงล่ะ อ๋อ กดต่อยเอากลับมา อู้ สุดยอด <laughs> มันแจ่มแล้วนะคันนี้ ไหนๆลองปาดู ปุ๊บ โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยอ่าฮะ โอ้โหนี่มันท่าโจมตีป่ะครับนี่ โอ้แจ่มแมวจริง โจมตีไปเลย Tackle โอ้โหเลือดเขาลดแล้วครับใช้อะไรเนี่ย เลือดเรายังอยู่ใช่ไหมโอ้โหเลือดเรา ยังอยู่เต็มร้อย Tackle อีกรอบบึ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 บเร็ว Tackle นักเล่นไหมครับไม่ใช่คนละ Tackle วู้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดลดอย่างนี้เลยเหรอยืนขึ้นเลยเนี่ยไอ้นี่ไม่ใช่อะไรได้บ้างวะเนี่ย ไอ้นี่มันไม่มี power เลยครับท่านผู้ชมสงสัยเป็นการคุกฝุ่นหรือเปล่าไม่เอาดีกว่านะ โอ้โหทำไมเราโจมตีเขาน้อยน้อย เขาโจมตีเราแบบแค่แบบตั้งใจโจมตีแค่ครั้งเดียวอะ ลดพวบอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแววมีแววมีแววชนะอยู่ครับอุ้ยไอ้นี่ไม่โจมตีเว้ย เสร็จโจรแล้วเสร็จ โจร ชนะครับโอเยแต่อีกพีแล้วจ้าเวล6แล้วด้วย เนี่ยเป็นไงเป็นไงโหดเปล่า <laughs> ผมถามโปเกมอนนะ โอเค ว่าผมในบาร์นี่โหดเปล่าอ๋อไม่ใช่โอเค แล้วเราต้องไปไหนต่อนะครับโอเค ตอน ลองมาปั๊มเวลก่อนแล้วกัน เพื่อน ไม่ได้กินหรอกโจมตี เฮ้ยนี่เป็นธาตุน้ำด้วยนี่ ฮะ fail อ๋อเขาโจมตีก่อนครับโอเค เราโจมตีต่อเลยอุ้ยอุ้ยฝั่งนู้นโจมตีเราวู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าไม่ใช่นะเนี่ย งานงอกเลยไง แววชนะค่อนข้างจะเยอะเยอะก็แย่แล้วงานงอกแล้วอย่าโจมตีมันเลยโอ้โหจบสิ้นสกุลแล้ว ไอ้ฝั่งนู้นรู้สึกว่าตาต่อไปฝั่งนู้นจะ เฮ้ยชนะได้ไงวะเนี่ย โอ้ my god ชนะ I am the winner โอ้เลือดเหลือแค่นี้ผมพากลับไปฮิวดีกว่า แล้วผมฮิวได้ที่ไหนอะ ไอเนี่ย KYO โคโตเกียวโตเปล่าวะ น่าจะอ่านว่าเกียวโตนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับใครคิดว่าน่าจะอ่านถูกก็หรือคิดว่าผมอ่านถูกอยู่แล้วก็ไม่ต้องแก้อะไรนะครับแต่ถ้าคิดว่าผมอ่านผิดก็ขอความกรุณาช่วย คอมเมนต์เตือนนิดนึงนะครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะที่นี่เนี่ยผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเลยผมเลยไม่รู้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมขอก่อนนะครับว่าผมจะต้องไปที่ไหนได้บ้าง ผมอยากจะไปฮิวอะ นี่มันอะไรเนี่ย ไอ้ใหญ่ๆเนี่ย ตั้งแต่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยว ไหนลองไปดูกันดีกว่านะครับอุ้ยไอ้เลขด้านหน้ามันคืออะไรอ่ะไหนลองพิมพ์จุดไปสิเวล1ชัดเจนนะฮะว่าเป็นที่1นะครับไม่ใช่ อ๋อไอจุดนี้ที่มันแบบ ใครเคยเล่นโปเกมอนโกบ้างครับผมไม่เคยเล่นนะคือเพื่อนว่างๆผมก็จิกของเพื่อนโทรศัพท์เพื่อนมาเล่นนะครับก็เลยรู้นะฮะ ที่ไปเก็บล่าโปเกบอลอ่ะตามจุดต่างๆครับเหมือนโปเกมอนโกเลยอ่ะโอ้แจ่มนะครับ ลืมบอกนะครับคือเซิร์ฟเวอร์นี้จริงๆเดิมทีผมไม่รู้จักครับแต่ว่า คุณนนตี้บอยเขาแนะนำมานะว่าลองเล่นดูนะครับผมก็เนียนมาเล่นคนเดียว <laughs> เฮ้ยมันดีเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้นี่ไม่ใช่ mod แต่อย่างใดเลยนะครับผมเอา IP แล้วเข้ามาเลย โหแจ่มมากปัญหาคือผมจะฮิวได้ที่ไหนวะเนี่ยโอ้ใช่มีแผนที่อยู่ตรงนี้นี่นะทำไมผมไม่อยากดู โอ้ใจเย็น Trainer level โอ้ มาเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่า ผมจะโอ้โหนี่เป็นแผนที่แบบใหญ่เลยนี่ครับคือไม่ได้มีร้านย่อยอะไรให้นะครับอ๋อแต่มี map เราสามารถเข้าเว็บนี้เราดู map ได้สินะ โอเค มาอย่างแรก นี่ใครเอ่ย Hello โอ้โหนี่ teleport นะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ คือ เรายัง warp ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ โซเซ็ง โอเค มาดูซิว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ลองวิ่งไปดู นี่คืออะไร อู้นี่คือจิมเหรอ ยิม เออ โอ้โห เวลดูแต่ละเวล ไม่ก็โอ้โห พี่แกเขาเวล12แล้วเรายังเวล1อยู่เลย โอเคครับ เราควรจะไปหา monster สู้นะครับ ปัญหาคือในบ้านควรจะไป ฮิวมอนที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ผมว่าไปตรงแรกจะบอกแต่ผมลืมอ่าน มั้ง ลองไปดูครับ right click อันนี้นี่เกี่ยวกับยิมนี่นะครับ โอเค ศิลปโปเกมอน โอเค แล้วก็ แล้วบอกตรงไหน โอ้ โทรศัพท์เข้าครับ ขออภัยนะครับ แอมในบ้านกลับมาแล้วครับขออภัยที่ให้รอนานนะเนื่องจาก มีธุระแบบรัดตัวไง <laughs> โอเค ว่าเดี๋ยวลองไปเดินดูจุดอื่นก่อนแล้วกันนะครับเผื่อจะ รู้จุดอื่นๆแล้วก็เก็บโปเกบอลไว้ในตัวนะครับเฮ้ยจริงๆเราไป จับ monster ก็ได้นี่นาเฮ้ยตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย เวล6เองอะไม่เอาอะ เราต้องไปจับเวลสูงๆครับ <laughs> มักใหญ่ไฟสูงไว้ตอนนี้ โอ้ ไหนๆลองโยนท้าได้ไหมโอ้ไม่ได้ <laughs> กลับมากลับมา กลับมาโอเค มา เราต้องเดินหา ที่เก็บโปเกบอล <laughs> ดูซิว่ามีตรงไหนเราทำได้บ้าง เอาจริงจะฮิว ที่ไหนเนี่ยเราถามฝรั่งเขาไหม ลองถามดูดีกว่า โอ้แต่ใครจะตอบ <laughs> ถามไปดุมๆเฮ้ยไม่แน่เขาจะตอบก็ได้ฝรั่งออกจะเป็นคนดีมีน้ำใจใฝ่คุณธรรมเชิดชูการกีฬาไม่ใช่แล้ว โอ้หรือเอ้ยเดี๋ยวนั่นอะไรนั่นอะไรเอ้ยนั่นมันที่เก็บโปเกมอนเดี๋ยว ในบาทพลาดไม่ได้หรอกโอ้โหแล้วขึ้นไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไงมีที่ขึ้นโอ้สร้างไว้พร้อมเลยแจ่มแมวจริงๆครับทุกผู้ชม เกิดอะไรขึ้น อ๋อเราได้ของตรงนี้มาเหรอ นี่ผมได้นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอ้เพียบเลยของเพียบอุ้ยมีโปเกเด็กด้วย อ้าวแล้ว เอามาผมจะกดดูยังไงเนี่ย เฮ้ยพิกาจู พิกาจู จงเป็นของข้าสักดีๆอ้าวไม่โดนนะ เดี๋ยวนะ พิกาจูอ๋อ มันเป็นของเขา <laughs> จะไปจับโปเกมอนเขาซะงั้น ก็ว่าทำไมเวลมันสูงแปลกๆแถมไม่มีเวลาด้วย โอ้ my god โหเขาเอากลับคืนเลยอะ แป๊บแป๊บ โอเค เดี๋ยวดูซิว่ามีปอนเดอะมอนที่ไหนน่าจับบ้าง ลูกค้าจะหิวเช่าได้ที่ไหน โอเค เดี๋ยวระหว่างพังๆหาที่ฮิวไป ผมนั่งจับโปเกมอนไปด้วยดีกว่านะครับภูเขาโคตรสูงเลยน่าเดินชะมัดเลยประชดนะครับ โอเค นี่ผมรู้สึกผมเดินมาหลายๆที่ที่ผมไม่รู้จักนะเนี่ยเป็นเด็กหลงทางนะตอนนี้ ช่วยหนูด้วยดูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายามอง20กล่องยังไม่หายไปหาหมอหมอก็อยู่ไปหาปู่ปู่ปู่ก็อยู่ <laughs> เฮ้ยตรงนี้มันอะไร แต่ตรงนี้ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มีของฟรีให้เก็บนะครับ เราต้องเดินตามสถานที่ต่างๆเพื่อเก็บของฟรีคติในบาร์ ของฟรีอยู่ที่ไหนในบาร์อยู่ที่นั่นโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตรงนั้นเป็นสีฟ้าอ๋อนั่นมันยิมนี่หว่า <laughs> กล่าวว่าจะไปเอาของฟรีนะครับ เฮ้ยแล้วปกติถ้าเป็นโปเกมอน โกเราไปสู้เราเลือดเหลือน้อยทำไงครับคือผมไม่เคยเล่นโปเกมอนโกไง เลยไม่รู้นะครับ กลับมา โอเค อ้าว นี่ที่ไหนวะเนี่ยอ๋อ เย่ได้เลยหุ้ยดิ Great Ball มา ดีจังแล้วก็ Super Potion นะครับแล้วก็โปเกบอลมา นี่คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวไม่ใช่ละ กลับมา โอเค ดูซิว่าใบของฉันทำอะไรได้บ้างใครจะบอกได้ที กดไม่ได้ เฮ้ยนี่จะวาร์ปต้องใช้เงินด้วยเหรอเนี่ย งกจุงไหนไหนเดี๋ยวผมลองทำให้โปเกมอน dead ดูนะครับโอ้โหโปเกมอน dead ไม่ไรดูโหดร้ายจังเลยมาสู้กัน เจ้าจะได้รู้ถึงความโหดร้าย อ้าวหุยใช้ Sand Attack ไม่ทันครับไม่ได้เราโจมตีก่อนจัดไป Tackle โอ้โหลดเยอะมาก จัดไปอีกรอบจ้า อ้าวโอ้โหใช้ผ้าตลอดเลยตัวนี้ Tackle โอ้โห มา ชนะแน่นอนรอบนี้อ้าว ไอ้ฝั่งนี้ใช้ Tackle จบสิ้นชีวิตฉัน โปเกมอน Center ใช่ผมพยายามนึกอยู่มันชื่ออะไรโปเกมอน Center อยู่ไหนครับ ใช่ผมว่าจะนึกชื่อออกใหม่กัน โอเคครับเดี๋ยวผมลองเข้าตามเว็บนี้ดีกว่านะครับดูซิว่าเราจะ หาโปเกมอนได้เข้าสดเลยแล้วกันนะครับโอเค ระหว่างผมเปิดเว็บก็ ลองผมจะลองจับโปเกมอนสักตัวดูนะ โอ้แต่ผมไม่อยากจับเวลน้อยๆเลยโอ้ค้างขออภัยนะฮะเนื่องจากเปิดสองอย่างซ้อนกันในบาร์นี่ค่อนข้างจะแหลกพอตัว เรียบร้อย มาดูสิ ว่าจะเจออะไรบ้าง โอ้นั่นเปล่านั่นเปล่า นั่นเปล่าโปเกมอน Center ใช่เปล่าผมไม่ใช่โอ้โหทำไมในบาร์ไม่ช่างสังเกตเลยนะ ขออภัยที่ท่านทำให้ท่านผู้ชมหลายคนเสียเวลานะครับ แต่ผมไม่ใช่ เวล5โอ้โหไม่เอา นี่ไงโอ้โหในเบิร์ด เนี่ยแย่จริงๆเลย ใช่ปะโอ้โหผมถูกปะเนี่ย อ้าวนี่ไม่ใช่โปเกมอน Center เนี่ย ผมลืมไป ผมเคยเล่นโปเกมอนนิดหน่อยผมลืมไปร้านสีฟ้านี่มันขายของนี่หว่า แล้วโปเกมอน Center อยู่ไหน นั่นไง นั่นไง โอ้โห ชัดเจนครับว่าในบาร์นี่ ไม่น่าเอ้ย คนเล่นครั้งแรกไม่ผิดนะ ท่านผู้ชมคงบอกนี่ฉันดูมาตลอดเพื่ออะไรวะเนี่ย ดูคนหลงทางหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ไม่เจอเหรอ ใจเย็นครับ ในบัสแค่เดินไปไม่ถึงเท่านั้นเอง จริงๆในบัสแกล้งท่านผู้ชมเองแหละ อยากรู้ท่านผู้ชมแบบอดทนได้เปล่า แหม่ เดี๋ยวผมขอดูนะครับหู map สุดยอดครับสุดยอดเลยนะฮะ โอ้โห ตามลิงก์เลยครับ ตามลิงก์ที่เขามีให้นะครับ ลองเข้าไปเล่นคู่กันดูครับ โอ้โห เป็นอะไรที่แจ่มแมวมากนะ โอ้โห อยากจับจังเลย <laughs> ฮิวให้หน่อยครับ คุณพยาบาลคนสวย เร็ว อ้าว ฮิวให้เรียบร้อยแล้วขอบคุณครับโอ้ทั้งสวยทั้งใจดีไปแล้ว <laughs> โอเค โอ้ยแหลกมากเลยครับ ขออภัยนะครับเราต้องปิดนะฮะเนื่องจากในบาส <laughs> แหลกโอเค อุ้ยตรงนั้นหายอีกแล้วโอ้โหไปเอาของฟรีแป๊บไปเอาของฟรีแป๊บจริงๆในบาสอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยก็ได้นะเนี่ยเอาของฟรีเนี่ยแหละ ของฟรีของฟรี ปื๊ดอุ้ยได้ Ultra Ball มาครับ นี่ของใครวะเนี่ย สู้กัน เอาผมไม่ได้จะสู้กับไอ้นี่ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไอ้ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ไปไหนเนี่ย เจ้าสู้กันไปก่อนนะข้าขอไปเก็บของกัน <laughs> สู้ระยะไกลกันผู้ชม เฮ้ยออกจาก battle ไม่ได้ด้วยล่ะ จะไปเอาของฟรีก่อน เฮ้ย ทำไมฟังมันดูน่าเป็นห่วงขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยไม่จริงนะอย่าเลย Quick Attack ด้วยโอ้จบกันแล้วชีวิตฉัน โอ้หมดสิ้น เฮ้ย แม่ โอ้มีอ่อนให้ด้วย <laughs> เย้วิวเจ็ดแล้วจ้าโอ้โหจุงเบย มากลับมากลับมา กลับมา กลับมาเลยกลับมาเลยเร็ว โอเคเดี๋ยวฉันไปเอาของฟรีก่อน อ่ะปิ้งได้อะไรมาบ้างโปเกบอลกับ potion นะครับโอเค เราจะทำไงต่อดีเมื่อกี้ผมปิดแผนที่ทำไมเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองเดินทางไปตรงบริเวณอื่นบ้างนะครับจิมเราคงยังสู้ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปอัพเวลนะครับซึ่ง ผมว่าผมคงต้องเอาโปเกมอนตัวอื่นไปด้วยแล้วล่ะยังไงก็ต้องลองจับดูครับเพราะว่าตอนนี้เรา มีโปเกมอนตัวเดียววิ่งมาวิ่งมา <laughs> อย่างนี้ไม่ไหวนะครับเราต้องหาตัวอื่นมาช่วยแล้ว อย่างน้อยผมขอเวล6ขึ้น อันนี้โอ้โหเวล6พอดีเลย ตัวเมีย เอาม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 าฮึบ โอ้ไม่ได้ เอามานี่ เอาโยนพลาด เก็บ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  เอามา โอ้ทำไมเจ้ามันอึดเช่นนี้ ข้าขออีกรอบ โอ้ยอึดเกินไอ้บ้าเอ้ย ยี่ ผมโยนผิด โอ้ โหนี่ผมลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ ไม่กอดผมใช้ผิด นี่มันเอาตาบอลเลยนะเนี่ยโอ้โห ไม่ผมกล่าวว่าเจ้าตัวนี้โยนใส่ครับไม่ได้เจ้านี่โยนผิดในบ้านนี่มัน จบสิ้นแล้วไม่เป็นไรนะครับ ไงก็แล้วแต่ก็มี2ตัวแล้วก็น่าจะไหวอยู่ โอเค ไปฮิวก่อน ระหว่างฮิวเดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ไปด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับคุณพยาบาลสุดสวยโอเค เดี๋ยวผม เปิดก่อนนะครับเปิดแผนที่ จะได้รู้ว่าเราควรจะไปตรงกดผิด โอเค ขอบคุณครับโอเคแค่นี้เราก็พร้อมแล้วอันนี้มีกี่ skill เนี่ยโอ้มี Quick Attack ด้วยอ่ะ โอ้น่าสนใจเนี่ยทำไมตัวนี้ท่าเยอะเรามี Water Gun ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหไม่รู้ตัวเลยโอเคครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับคือที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นเกาะเล็กๆแต่มันก็เป็นเกาะเล็กๆทั้งแผนที่แหละครับวิธีการเดินที่ออกมาเนี่ยคือเราเดินออกมาจากเมือง แล้วเลี้ยวซ้ายนะครับเดินออกจากตรงศูนย์กลางเมืองเลี้ยวซ้าย ใช่หรือเปล่า อ๋อเลี้ยวขวา <laughs> หรือเลี้ยวซ้ายวะ เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับในบาสวันหลังต้องฝึกดูแผนที่ซะแล้ว โอเค อย่างแรกคือเรามาทางนี้ใช่ไหม เลี้ยวซ้ายใช่เลี้ยวซ้ายครับทางนี้ครับเราจะไปเมืองต่อไปได้ ไป let's go ในบาสได้เวลาเดินทางนะ โปเกมอนเทรนเนอร์ฉันจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่เก่งที่สุด ใน2โลก <laughs> โลกในบาสแล้วก็โลกในบาสโอเค นี่ไง ยังเวล6อยู่เลยฮะแถวนี้ เฮ้ยเวล5เวล5สู้หน่อยสู้หน่อย ต้องเก็บเวลก่อนครับ ไหนลอง Water Gun สิ โอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วยอะ เลือดลดเยอะชะมัดเลยจับแมวจริงๆเลย โอ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้ว Water Gun นั่นใช้ quick อุ้ยใช้ Quick Attack มันดีด้วยเหรอ เฮ้ยเราก็มีตัว Quick Attack เหมือนกันนะครับถือว่าใช้ได้ โอเคใช้ท่านี้พอ ถนอมท่า นั่นไว้ครับ เย่เวล up แน่เวล up เวล up เย่ ได้ XP เพิ่มแล้วครับ โอ้ยเวลยังไม่ up แฮะโอเคไม่เป็นไร นี่ไงที่เก็บของ เดินทางต่อเลยครับ ได้เลยเอ่ย Hyper Potion แล้วก็ Potion ปกตินะครับ อู้ตัวอะไรอ่ะโหน่ารักจังอึ๊บโจมตี ลอง Quick Attack ดูครับ Quick Attack โอ้โหเร็วมากสุดยอด เอาเดี๋ยวขอเก็บของกันนะพวก Quick Attack น่า อู้ เย่ โอ้ได้ EP เพิ่มแล้วครับ โอ้ EP Trainer ก็ได้เพิ่มด้วยแต่เรายังเป็น Trainer level 1อยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับเราก็เก็บ monster ตามทางไปเลยแล้วกันนะครับ มา Water Gun ข้าเลือกนายไม่ใช่นั่นมันชื่อท่าอุ้ย เดี๋ยวผมว่าไม่ใช่แล้ว เฮ้ยทำไม ใช้ท่าน้ำกับนี้ไม่ได้ไอตัวนี้ท่าอะไรเนี่ยไอตัวที่ผมสู้ด้วยอยู่เนี่ย โอเคลองใช้ Tackle ปกติแล้วกันนะครับ โอ้หลุดน้อยชะมัดเลย โอเคไม่เป็นไร เราใช้ Tackle ต่อไปแล้วกันนะครับ โจมตี Tackle น้อยมาก เปลี่ยนตัวดีกว่าไหมเนี่ย ใช้ซิง งานงอกเลยนอนหลับ เฮ้ย อย่าหลับนี่มันไม่ใช่เวลามันหลับ โอ้ย ไม่ใช่เวลามาหลับนะพวก งานงอกเลย กระเป๋าอะดูที่กระเป๋าโปเกบอล จับเลยแล้วกัน อึดเกิน งานงอกแล้วตายก่อนเนี่ยเลยโอ้เฮ้ยเฮ้ยนี่ผมยังอยู่แค่ครึ่งทางเองนะเนี่ย งานงอกแล้วอยู่แค่ครึ่งทางเองนะฮะ ออกมา ออกไปหรือโจมตีด้วย Quick Attack โอ้ ผมว่า เฮ้ย <laughs> มันไม่ใช่นะอย่างเงี้ย หลับกันเป็นหมูคณะอย่างเงี้ย อย่าหลุดนะโอ้โหนอนนั่งกกไว้เลย <laughs> โกงโกง เออ เยี่ยมครับ โอ้ my god เวล2เองโอ้โหแจ่มแมวแน่ๆ Quick Attack ทีเดียวก็น่าจะเดทแล้วล่ะ Quick Attack แกหลับอยู่ เฮ้ยนี่แกเวล2จริงป่ะเนี่ยทำไมมันโจมตีแรงแรง ที่โปรดอย่าหลับ Quick Attack ไป จบสิ้นไรตัวเนี้ยตาย <laughs> My god ออกมาไอ้นี่เลือดก็เหลือแค่7จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ อ่ะ โจมตีไป โอ้ รู้เยอะมากครับ2 ครั้งก็น่าจะเดทแล้วล่ะโอเค อีกครั้งหนึ่ง โจมตีไป ปุ๊บ โอเค เยี่ยมมากจ้า โอเค ไป ไปดีกว่า โอ้วิว6คงไม่ไหวแล้วครับ อุ้ยตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนี้มีอะไรเนี่ย โอ้ตอนนี้เราสู้ไม่ไหวแล้วนะครับ จะเป็นต้องหาที่ฮิวด่วนๆเลย เฮ้ยเวล3น่าจะไหว ไป โจมตีไปเลย ในบ้านขอไปเก็บของก่อน บิง ได้ Ultra Ball มาแล้วครับ อ้าว game ไม่ จบแล้วชีวิต ตอนนี้ผมมาจากเมืองใช่ไหม ตอนแรกผมอยู่เมืองไหนวะเนี่ย ตอนนี้กำลังขึ้นไปครับ นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง โอเค โอ้โห โจมตีอะไรไม่ได้เลย นี่เรามาที่ for tree for tree อะไรวะเนี่ย ออกเมืองแล้วเข้าใหม่แป๊บ <laughs> ออกเมืองครับ ออกเมือง อ่ะ ออกแล้วเข้าใหม่ ปื๊ด ไม่ได้ช่วยเลย for tree village นะครับ โอเค เมืองนี้หวังว่าจะมี โปเกมอนเซ็นเตอร์นะ หวังขอให้มีแล้วกัน ควรมีเลยตอนนี้ในบาสแบบ อยากจะต่อสู้กับโปเกมอนมากแต่ไม่มีอะไรจะสู้กับเขาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงโปเกมอนเซ็นเตอร์ใช่ไหม ผมหวังว่าผมจะเดาถูก ที่รู้ผมเอาของตรงนี้ก่อนนะครับ Ultra Ball อีกแล้ว โอ้โหแจ่มมาก อยู่เมืองนี้ ไม่มีคำว่าขาด Ultra Ball ที่ไหนนะครับ นี่จิมหรือเปล่า ยิมหรือเปล่า อย่างไรก็แล้วแต่ผมต้องมาฮิวก่อนนะครับ ยังไงก็สู้ไม่ได้ตอนนี้ เดี๋ยวผมไปฮิวแล้วปิด part แล้วเดี๋ยว เราเจอกันใน part หน้าดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเช็คก่อนแล้วกันว่าใช่หรือเปล่านะครับ บางคนที่อยากดูต่อไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับพี่ <laughs> โอเค ขอให้ใช่เถอะนะครับ ในบาร์จะได้ต่อสู้ เจอพยาบาลสวยๆอีกแล้วครับ โอเค ฮิวขอฮิวหน่อยครับ โอเค แต่ยังไม่ได้ฮิว ยังไม่ฮิวกำลังชาร์จอยู่ครับ ปืดปืดปืด ฮะ ทำไมคุณพยาบาลไม่ฮิวให้ผมล่ะครับ What คุณพยาบาล รอแป๊บนึงอ่ะ รออยู่ รออยู่ อ๋อ นี่ไง ฮิวให้เราอยู่ ฮิวแล้ว เอ้ยเขาฮิวให้แล้วครับ โอเค เมื่อกี้อาจจะบั๊กนิดหน่อยครับ แต่ตอนนี้คือฮิวเรียบร้อยแล้ว อุ้ยอุ้ยมีต่อย มีต่อย อ้าว เฮ้ย เอาเหรอฮะ เฮ้ย เออ ไม่ใช่แล้วครับ <laughs> มาทะเลาะด้วยกันเองทำไมเนี่ย โอเค ดูซิว่าเราจะไปตรงไหนได้อีกครับ เฮ้ย ตรงนี้มีทางขึ้น เมืองสวยจริงๆเลย จริงเมื่อก่อนตอนผมเล่น Minecraft ใหม่ๆเนี่ย ผมอยากสร้างเมืองแบบนี้มานานแล้วครับ แต่ต้นไม้จริงๆมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ไง <laughs> จะมีใหญ่อยู่ก็แค่ป่าไอ้ตรงนั้นนะครับ แล้วพอผมสร้างจริง โอ้โห ก็ทับต้นไม้สักหมดต้นเลยอะ <laughs> ไม่มีความเป็นต้นไม้เหลืออยู่เลยตอนนั้น โอเค ฮึบ มา โอเค เดี๋ยวเราต่อสู้ก่อนปิดดีกว่านะครับ จงออกไป ปื๊ด โจมตีด้วย Water Gun เดี๋ยวนะ ทำไมเจ้าโจมตีก่อนล่ะ เอาเถอะ Water Gun โจมตี ปวดแสบปวดร้อนใช่ไหมล่ะ ขาดสารน้ำกรดใส่เองแหละ <laughs> โอ้โห ผมว่านี่มันก็ไม่ใช่นะครับ โอเค Tackle นักเล่นไหมครับ ไม่ใช่แล้วมุกเก่า โจมตี อาจารย์โอ้โห I am the winner นะครับ เฮ้ยเวล8แล้วจ้า โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่เวล8 <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกด like ไฟด้วยนะครับ ถ้าดีอย่าลืมกดแชร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะเล่นนะครับ เดี๋ยวในบาร์จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ พานี้อาจจะแบบ <laughs> มาชิวๆเล็กน้อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ใครชอบอย่าลืมกด like Subscribe นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Goodbye.